สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมพ่อบ้านเกมเมอร์กับน้องออยนะครับEroticAoiLsT วันนี้ก็จะมาเหมือนเดิมครับเล่น 2-2 เหมือนเดิมแหละ หลังจาก แมตช์ที่แล้วเนี่ยกรรมการแบบบอกเลยว่าเป่าได้โอ้โห โกงมากอะจริงๆกรรมการเป่าโกงมาก ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนได้ดูนะ โกงจริงๆอะผมยอมเลยฮะ จังหวะกำลังหลุดเนี่ยโหยเป่าหมดเวลามันไม่ใช่อะกรรมการอะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งลูกฟรีคิกไม่ได้มีอะไรเลยเป่าเฉยอะมา แล้วก็มาเถอะ <laughs> มันจบไปแล้วครับเกมนั้นมันจบไปแล้ว อ้าว รอบนี้ผมก็เอาลิงเกอร์ลงมา แล้ว มันจะโหม่งได้ไงวะ จ่ายมา อ่ะ ผมก็ลืมมอง ผมเห็นเป็น VIP ผมก็เลยใส่ซะเลย เดี๋ยวดูก่อนถ้าลิงเกอร์โหม่งไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน แล้วมันจะมีตัวโหม่งให้เปลี่ยนไหมเนี่ย รามอสครับรามอสกับ5 เมตร อ่ะสวยงาม จังหวะนี้ แทงยาวๆไปครับ อะไรของเธอเนี่ย อะไรของเธอ EroticAoiLsT ก็เห็นเขาว่างครับก็เลย จ่ายบอลไปให้เขากลัวเขาไม่ได้เล่นบอลนะเมื่อกี้ อ่ะติดหัวโทนติดหัวเทอรี่ฮะออกไปครับเสียลูกเตะมุม สวยงามครับ เคลียร์จังหวะนี้ เอาโอ้โหเกือบไปแล้วฮะ เป็นลูกเตะจากเส้นประตูนะครับเปิดไปโดยมานูเอลนอยเออร์ฮะโยนไป นู่นแหละถึงไหมถึงตอตตี้ก็โอเคฮะ สวยงามครับแทงมาอย่างนี้สวยงามจริงๆครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับจอยผม เมื่อกี้จอยไม่ดีจริงๆนะ ผมไม่ได้พลาดนะจอยไม่ดีจริงๆใครอยากสนับสนุนจอยพ่อบ้านก็ True Wallet 0857749696 นะครับ โฆษณาจังเลยใบเหลืองไป อ้าวค้างอีกเหรอ ค้างเหรอ อ่ะมาโอเคมาแล้ว เนี่ยจอยผมดังแกรกๆเนี่ย ไป เฮ้ยใครวะเนี่ยโจนาธานต้า โจนาธานต้า โจนาธานต้าเปิดไม่ได้นะ โรนัลโด นั่นน่ะ มาทางนี้มาทางนี้เนี่ยเห็นไหมรุยคอสตาโคตรโล่งเลยเนี่ย จะให้พี่เปิดใช่ไหม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหยังไปได้อีกเว้ยไอ้โยน โอ้โหเลี้ยงตั้งนาน อ้าวจานฟาวอย่างเงี้ย โอ้โหงานเข้างานเข้า เข้าไปทำไมเนี่ยดู ง่วงหรือเปล่าเนี่ยฮะ เมื่อกี้เห็นใครคุณผู้ชมคนไหนเห็นออยบังคับไกรโชเวียวิ่งเข้าไปในโกมั่ง อ่ะโยนยาวๆครับ รุยคอสตา ตอตตี้อยู่นี่ทำไมไม่โยนมาทางนี้ อ่ะจ่ายไปที่ลิงเกอร์ฮะ ฟาวจาน ฟาวซี โอ้โห อะไรเนี่ยจานขา นี่ไงโจนาธานต้าฮะ อีจาน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านอยู่ไหน อีจานบ้านอยู่ไหน สวยงาม วิ่งวิ่งวิ่งสิแทง โอ้ยขอโทษจังหวะนี้พี่เลี้ยงออกเอง ผมเจอกรรมการโกง2เกมอีกแล้วเหรอ มันไม่ใช่แล้วอ่ะโอ้โหงานเข้า มาพี่เอาไกรโชเวียกมาตรงนี้แล้วนะ มองทิ้งออกมา เอ้าโรนัลโดเข้าไปอยู่ในโกผมได้ไง อีกฝั่งก็เบลอเหมือนกันนะผมว่านะ เอา ไปลิงเกอร์ ลิงเกอร์กระดกกลับมาอีกแล้วกระดกไปอีกแล้วโอ้โห แล้วก็มายังดีที่จ่ายบอลให้ผมได้ จ่ายมาจ่ายมา วิ่งต่อไหมโรนัลโด เอาโยนเลยแล้วกันจังหวะนั้นรุยคอสตาเรียบร้อยครับเปิดโหม่งโกงสุดๆฮะ ผมดีใจท่านี้ไม่เป็นนะกดยังไงไม่รู้ลืม มาต่อกันครับ โอเคครับลิงเกอร์ฝากบอล <laughs> ยังจะหักหัวมาหาเขาอีกอ่ะ เอาไป เฮ้ย อ๋อเล่นแปลกๆไงวันนี้ ความจริงน้องเล่นแปลกตั้งแต่เล่นด้วยกัน <laughs> ตั้งแต่ทีแรกแล้ว <laughs> มาตอตตี้ ไปครับรุยคอสตา โรนัลโดว่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโรนัลโดว่างแล้วก็โยนไปครับจังหวะนี้ลิงเกอร์เรียบร้อยไหม ลิงเกอร์มงไม่ได้เหรอ นิดเดียวนิดเดียว โจนาธานตา แล้วก็วิ่งตามไป โจนาธานตา ยิงไกลเฮ้ย นอยเออร์ปัดได้เหรอทำไมถึงถ่ายนอยเออร์ ผมเปลี่ยนตัวก่อนเอาลิงเกอร์มาไว้ข้างล่างๆหน่อย มีตัวให้เปลี่ยนไหมน่ะ ตอตตี้ออกโรนัลดินโญ่เข้าไป ลิงเกอร์ ออกไปเลยฮะ ลิงเกอร์มี power header เปล่าวะไม่มีฮะ สูง177เองอะเอาออกไป เปลี่ยนตอตตี้ออก ว่ายังไง เปิดจีออย อ้าวผมเหรอ โอ้โหงานเข้าจังหวะนี้ งานเข้า <laughs> โดนไปครับ อะไร ตายตายตาย เอาใหม่เอาใหม่มา โอ้โหจากได้เปรียบครับเป็นตัวทำเกมอะ <laughs> โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ มารุยคอสตาว่างโยนมาเลยอย่างนั้นครับอย่างนั้น อีกทีซิโดโดจะล้ำหน้าไหมอ่ะโอเคได้เตะมุม ล้ำหน้า โดล้ำหน้าเรียบร้อยฮะมงไปครับโจนาธานต้า จอห์นเทอรี่ครับ ยังดีฮะ จ่ายมาจ่ายมาเกือบไปแล้วไหมล่ะ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นน้อยเกิดอะไรขึ้น ทำไม เสียงในเกมเงียบๆไป จริงๆนะเนี่ยเสียงในเกมมันรู้สึกมันจะเงียบไปหน่อยนึงโอ้โหยิงไกลเลยเหรอ เฮ้ยนิดเดียว เอา <laughs> อ่ะจ่ายมาจ่ายมา โอ้ย จ่ายบอลช้ามากอะ ไอตัวเนี้ย เสียบเลยแล้วกัน ผมก็เริ่มมั่วของผม เฮ้ย เอาให้อยู่ อะไรเนี่ยฟาวฮะฟาวแจกใบเหลืองนั่นไงฮาเมสโรดิเกรส อะไร มาต่อกันที่ <laughs> Extra Time แน่นอนนะจังหวะนี้นั่นไง โอเคมา เริ่มกันที่ครึ่งแรกฮะ อ่ะโอเคกาเบียโซดักบอลได้โรนัลดินโญ่ ผายมือบอกขอบอลหน่อย อ่ะตักไปตักซะออกเลย <laughs> ผมนะผม ทำไมผมบังคับโจนาธานต้าตลอดเลยวะ แล้วมันก็วิ่งมาอย่างเงี้ย มันยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีนะเนี่ยผมว่า กาเบียโซเยี่ยมครับตัดบอลอย่างนั้น โอ้โหแล้วโยนมาอย่างนี้ ถ้ารับได้นี่อย่างงามเลยนะ เอาโรนัลโดตัดบอลได้ อีกคนฝั่งเขาได้วิ่งออกนอกสนามไปแล้วเมื่อกี้แอชลีย์โค โจนาธานต้า อ่ะเทอรี่ จ่ายไปที่เมยองฮะ มา จ่ายไหมโอ้โหล็อกหลบได้เฉยอ่ะ โดนฟิลิปลามกวาดล้มไปครับโอบาเมยอง สวยงามมาก อ่ะพี่จ่ายให้ <laughs> อะไรเนี่ย จบ extra time ครึ่งแรกไปนะครับผม มา ว่ายังไง นี่โอ้โหโอ้โห วิ่งครับจังหวะนี้วิ่งฮะโรนัลดินโญ่ ดินโญ่ ทุ่มครับจังหวะนี้ วิ่งไหมเอาไปเถอะ โยนได้ก็โยนเลยมุมไม่ย่องไม่ได้ฮะ โอ้โหผมต้องเอาไกรโชเวียกวิ่งตามโรนัลโดฮะ สวยงาม อ๋อบังคับไม่ได้ครับสงสัยได้คุยกันที่จุดโทษแน่เลย โชเวียก อ่ะโอเคครับได้เตะเป็นลูกเตะจากเส้นประตูครับโยนยาวๆไปฝั่งนู้นฮะ โอ้โยนไม่ดีเลยลูกนี้ เทอรี่ไล่บอลไม่ได้ครับ โรยล้ำหน้าไหมล้ำหน้าจาน ล้ำหน้าออฟไซด์แล้ว ยังไม่เป่าอีกอะ มาจังหวะนี้สวยงามมากใส่ทีนึง อ้าวโอเคครับจริงๆฮะตัดสินกันที่จุดโทษอีกแล้วฮะ คู่ดูโอนี่ยิงจุดโทษแบบ ยังไม่แพ้ใครนะเพราะว่ายิงแค่2เกมครับขวาแน่นอนนี่ไงนี่ไง yes โอ้ยพิมพ์ติดอีกนี่ โยกไปซ้ายนะฮะไปซ้ายสุดๆครับ ว่าไง Erotic Oil ไปขวาโอ้โหเนี่ย เธอร่ายมนหรือเปล่าผมเจอแบบนี้มา2ครั้งแล้วที่ออยยิงที่ออยยืนรับอย่างเงี้ย หง40นะจ๊ะ <laughs> อ่ะเป็นไงล่ะเป็นไง ลูกนี้ผมเซฟโยกหลอกครับแล้วผมจะยืนอยู่ตรงกลางฮะ ไม่ได้ครับ แล้วผมจะยิง ผมยิงไปซ้ายแล้วกันโอ้ยโรนัลโดเต็มแรงเลย นี่ไงนี่ไงด้วยความโหด มาว่าไง ออยว่าไง จะร่ายมนต์อะไรอีกไหมกลาง <laughs> นี่มีพิมพ์บอกกันด้วย ว่าไงว่าไง โอ้โหนิดเดียว ว่ายังไงแล้วลูกนี้ ว่าไง ยิงซ้ายแน่เลยโอ้โห เข้าเฉยอ่ะ มาลูกนี้ซ้ายแน่ครับซ้ายแน่นอนฮะลูกนี้ โอ้โหไม่น่าเลยผม ล้มตัวไปก่อนอ่ะ ตัดสินที่ผมใช่ไหม ตัดสินที่ผม โยกไปนี่เป็นไงเป็นไง <laughs> โอเค ยังไงคุณผู้ชมถ้าดูคลิปมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมถ้าชอบถ้าถูกใจ กดกระดิ่งไว้ด้วยฮะวันนี้พ่อบ้านเกมเมอร์กับน้องออย Erotic Oil ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ